มือนี่เนาะสีมาเที่ยวนไอ,ต,นอ,ไอต็กิะมาหลอกเบื้องไอติคในส่วนเงินเฟอ้อนี่จะเป็นอะไรไเบิ่งอาหารการกินเออมาเบิ่งบรรยากาศเ,าเทศกาลอาหารไอต็กเนาะมาเบิ่งบรรยากาศเอามาจอดรถแล้วตัวนี้เบื้องกันรุ่ยหลายเนาะประทา,านคกิดกว่างเงินเฟอ้อยังมีคนมาอยู่เนาะถือว่าเป็นเศรษฐกิจหนึ่งที่กระจาย มาเป็นนดยบรรยากาศไอติก,ก,กโอเคมาเบิงนบ,นบนูนโจรถเล่าไอติ็กวาต้องลดความมาลายาพี่น้องเลยเอา้าสิพาไปเบิงทางด้านนะ้ว่าเป็นนายใน้องคุลดเดียนี้ช่วงเ็ดแโงคนกำลังเข้ามาหลายๆมาเด้อซันมีบนโจดเด้หนะ เาจะไปเบิงทางด้านหนะ้าเป็นอะไรบรรยากาศเนาะห็ว่าคึกคืนหนาเหนียวสมควรอ่าบรรยากาศทางทางหนาเนาะอันนี้จะเห็นว่าผู้คนหลังไหลเข้ามาเนาะในช่วงเจ็ดแปดโมงนี้กำลังพักถอนย้อนอากาศอเป็นบอลผ่อนคลายกิดเบียกมาเมื่อยมิดมือ ประชาชนกับลังหลังไหลก็ามาแกแต่มีคอนเสิร์ตอีกทางด้านทางขางเราไอติชเนาะคือว่ามาเที่ยวชมคอนเสิร์ตจะมีการกินอาหารกันอยู่บนแถวคอนเสิร์ตันฮะเขาจะย่างพาไปทางนั้นเลาะชมทางขางก่อนเนาะทางขางมานี่ก็มีบนเที่ยวชมของหลานน้อยดีเขามาเบิ่งทางด้านหน้า ก็มีวงดนตรีดาวเหนือเนาะบุญบนานเฮานี่อยู่สถานทีลาวไอติคกับสนอนาขีทโอ้เบิ่งบรรยากาศคือคื่นบรรทานอ่าบรรทานเห็นว่าในช่วงนี้กับขงสินค้ากับแพงอาหารการกินกับมีสินค้านี่ขึ้นไปนเบิดเอาก็เห็นว่าประชาชนกันยังหลั่งไหลเข้ามาจับจ่ายใส่สอยนี่ทางข้างเบื้องซ้ายเขาจะมาหลอกเบนงอาหารการกิน เมนูต่างๆผู้หลากหลายเลือกกินสินค้ากระบบคอยแพงไปแนไเพรก,กินมาตรฐานเพราะว่าเครื่อง,อ,งอุปโภคบริโภคเนี่คนจะจับจ่ายใส่สอยกินเป็นประจำางขาดบบได้อาหารการกินนี้มันรรยาการศหอมหอมก็เห็นว่าเนาะ กินอาหารไปน,นั่งับฟังเพลงไปน,น,นั่งโมนๆเพื่อโต๊ะตัง้งเต็มเนาะจะเข้าไปนั่งกินในบ่อไร่เลยเต็มหมอดอิไปลุ่นโอ้ที่ว่ามาซาในบ่อไร่มาเบิ่งวิวด้านมืมงนะองเพิงเนาะคงลาวฮ่าไอติคทีว่าบรรยากาศก็ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาเนาะเป็นมือที่สองมือนี้งานก็ได้เป็นมือที่สอง เด็กค่พระเจ้าประสิทธิ์ไปเลาะเบิ่งลทักวัว้าแบบอาหารทั้งสองฝั่งมีขายอาหารแบบสองฝั่งเลยเนาะทางการเป็นบนนั่งกินโอ้ยอมีค่ะตันหุงเป็ดตระแซ่แทบไม่ค่ะนี่ก็ได้ดูว่ตาตำเส็บแทบเนาะนีะนนะ้มีหลากหลายเมนูบรรดาทานเลยอ,อาหารทั้งธรรมชาติทั้งก้อยทั้งวัว ชื่อหลากหลายเนาะมาหากินกันเลยีเมนูอาหารทะเลก็มี m ิปงแกบนี่คุดีกับแกงมคมเบียแซบซอยหอยเนาะหอยหอยแซบแซ่บโอ้เบิร์แล้วเนี่ยขายดีคุอาหารผัวทอด กำลังเริมเนาะผู้คนมาจับจายใส่ซอยการกินทือว่ามีบรรยากาศคือคืน,นห่อนๆสดๆอาหารก็ไแ้ลังเพลงไปนำเนาะมีบรรยากาศชือว่าโดยภาพร่วมกระแมนผู้คนออกมาจับใจใส่ซอยอย่างหลวงหลายถึงว่าไฟเงินเฟ้อสินค้าจะแพงเนาะแต่ก็ ในส่วนหนึ่งโลมาข้างๆก็มีการแทนกุ้งเนะาะจะขออนุญาตแม่มากุ้งจะบาดก่อนเพื่อผ่อนคลายแม่นบอ,อีจักโอ้เรียบร้อยข้างๆมากก็มีกุ้งไก่เนาะกุ้งไก่โอ้ยมีดิเมนซูลสินค้าแรงงานแสดงสินค้าลาวไอติคขนะอเจ้าของภาเพเด้อสาวน้อยาง,งามที่มาเป็นตัวแบบ เาขาเลอกขางนอกแม้กรสิเข้าไปเที่ยวชมขังในของศูนย์สรรพสินค้าอยู่ไอติคเนาะไปเบิ่งเพื่องะสะสว,ว่าประชาชนเรื่างคุยน้องเฮาใสอุปโภคแบบใดก็มาเลอกเบิ่งกับมีแต่สินค้าที่ที่โบจําเป็นเนาะเห็นว่าในส่วนงเงนไฟเงินเฟอ้อนี่สินค้าขึ้นนะการจับใจ่ายใสสอยอสินค้า างประเทศกับโบคือคืนปันใดนะเพื่อประชาชนเน่าก็อันใดโบจําเป็นกับรุดรุดพรลงเนาะอันนี้กับปัญญะเมื่อเลาะกับมาเติมพลังด้วยน้ำปั่นโอการะผสมมักน็อตเย็นๆจ็นบาดแสบแสบจบาดโอเคผ่านการไปเลาะกิจกรรมสภาพบรรยากาศงานเทศกาลอาหารอยู่ลาวไอติกก็เห็นว่าคือขึ้นพอสมควร ที่ว่ามาเบิ่งแล้วครับเอาตรงใส่สินค้าลาวกินอาหารลาวใส่เงินกีบลาวในกับกินอระเภทต่างๆที่โบจาเป็นเนาะตรงใส่ของลาวเพื่อตานไฟเงินเฟ้อนะอย่างน้อยก็เป็นนอนเองหนึ่งในการสวยครับนะขอขอบใจในคลิปนี้